เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ กษัตริย์โยสิยาห์ ข้อพระคำหลัก ยอห์น บทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด แต่พระเยซูตรัสตอบพวกเขาว่า พระบิดาของเรายังทรงทำงานอยู่เรื่อยๆ และเราก็ทำด้วย อ่านพระคัมภีร์ สองพงศาวดาร บทที่สามสิบสี่ข้อที่หนึ่งถึงเจ็ด หนึ่ง โยสิยาห์มีพระชนมายุแปดพรรษา เมื่อทรงเป็นกษัตริย์ และทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็มสามสิบเอ็ดปี สอง พระองค์ทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์ และทรงดำเนินในพระมรรคาของดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์ และไม่ได้ทรงหันไปทางขวาหรือทางซ้าย สาม เพราะในปีที่แปดของรัชกาลของพระองค์ เมื่อยังทรงพระเยาว์อยู่ พระองค์ทรงเริ่มแสวงหาพระเจ้าของดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์ ต่อมาในปีที่สิบสองพระองค์ทรงเริ่มชำระยูดาห์และกรุงเยรูซาเล็มจากการมีปูชนียสถานสูง จากการมีบรรดาเสาอาเชรา รูปเคารพแกะสลักและรูปเคารพหล่อ สี่ และเขาทั้งหลายทำลายแท่นบูชาของพวกพระบาอัลเฉพาะพระพักตร์ของโยสิยาห์ และพระองค์ทรงพังแท่นเผาเครื่องหอมที่ตั้งอยู่บนนั้นลง แล้วพระองค์ทรงโค่นบรรดาเสาอาเชรารวมทั้งรูปเคารพแกะสลักและรูปเคารพหล่อ แล้วทรงบดเป็นผงและโรยบนหลุมศพของพวกที่ถวายสัตว์บูชาแก่พระเหล่านั้น ห้า พระองค์ยังทรงเผากระดูกของพวกปุโรหิตบนแท่นบูชาของพวกเขาและทรงชำระยูดาห์และกรุงเยรูซาเล็ม หก ส่วนในเมืองต่างๆ ของเผ่ามนัสเส เอฟราอิมและซิเมโอน จนไปถึงเผ่านัฟทาลี พระองค์ทรงสำรวจสิ่งก่อสร้างที่อยู่รอบๆนั้น เจ็ด และพระองค์ทรงทำลายแท่นบูชา และบรรดาเสาอาเชรา และทรงทุบพวกรูปเคารพให้เป็นผง และทรงพังแท่นเผาเครื่องหอมทั้งหมดทั่วแผ่นดินอิสราเอล แล้วพระองค์ก็เสด็จกลับกรุงเยรูซาเล็ม เนื้อหา โยสิยาอายุแปดขวบเมื่อเขาขึ้นเป็นกษัตริย์ในยูดาห์ เขาเป็นกษัตริย์ที่ดีที่รักพระเจ้า วันหนึ่ง เขาสะดุดกับหนังสือเก่าเล่มหนึ่งซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาและประชาชนของเขาควรทำในการรับใช้พระเจ้า และเขาลงมือปฏิบัติทันที โยสิยาทำให้แน่ใจว่าจะต้องให้คนอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ประชาชนฟัง และเขาให้คำมั่นสัญญาว่าจะปฏิบัติตามนั้น พระองค์ยังทรงทำลายแท่นบูชาพระอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้า และเริ่มซ่อมแซมพระวิหารของพระเจ้า กษัตริย์โยสิยา ทรงต้องการให้ประชาชนของพระองค์รักษาสัญญากับพระเจ้า ดังนั้นพระองค์จึงขอให้พวกเขาฉลองปัสกาเพื่อรำลึกถึงอิสรภาพของบรรพบุรุษจากชาวอียิปต์ โยสิยาประสบความสำเร็จในสิ่งที่กษัตริย์หลายพระองค์ก่อนพระองค์ไม่สามารถทำได้ จากชีวิตของโยสิยา เราเรียนรู้ได้ว่าอายุไม่ใช่สิ่งกีดขวางในการสร้างการดีใดๆ อย่าคิดว่าท่านยังเด็กเกินไปที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกให้กับคริสตจักร ครอบครัว ชุมชน และโลกทั้งใบ โยสิยายังรู้ว่าต้องทำอย่างไรหลังจากศึกษาพระธรรมบัญญัติ ท่านรู้จักพระวจนะของพระเจ้ามากเพียงใด และท่านนำพระวจนะนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีเพียงใด หากท่านไม่ศึกษาพระวจนะ ท่านก็ไม่สามารถสร้างผลกระทบดีๆที่แท้จริงได้ ประเด็นสำคัญ อายุไม่ใช่สิ่งกีดขวางในการสร้างผลกระทบดีๆ